เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา ตั้งแต่ลูกบอลที่เราโยนเล่นกัน ไปจนถึงดวงดาวบนท้องฟ้า ถึงไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงตลอดเวลา วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ กับเรื่องของการเคลื่อนที่แนวโค้ง ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานทางฟิสิกส์ที่อธิบายปรากฏการณ์มากมายรอบตัวเราเลย เอ๊ะลองนึกภาพตามนะครับ วัตถุสามอย่างนี้ดูต่างกันคนละเรื่องเลยนะ ทั้งขนาด ความเร็ว ระยะทาง แต่เชื่อไหมครับว่า มันมีบางอย่างที่เชื่อมโยงพวกมันทั้งหมดไว้ด้วยกัน อะไรคือหลักการฟิสิกส์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเส้นทางของพวกมันกันนะคำตอบของเรื่องนี้เนี่ย มันทั้งสุดยอด แล้วก็เรียบง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ และนี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากภาพรวมของการเคลื่อนที่แนวโค้ง แล้วไปดูกันที่การเคลื่อนที่แบบ projectile ต่อด้วยการเคลื่อนที่แบบวงกลม จากนั้นเราจะไปเจาะลึกเรื่องพลังที่มองไม่เห็นที่เรียกว่าแรงสู่ศูนย์กลาง แล้วก็ปิดท้ายด้วยการสรุปภาพรวมทั้งหมดครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะ โลกของการเคลื่อนที่แนวโค้งเนี่ย ฟังดูอาจจะซับซ้อน แต่จริงๆ แล้วนะครับ เราแบ่งมันออกเป็น สอง แบบหลักๆ ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างนะครับ ประเภทแรกที่เราจะมาดูกันก็คือ การเคลื่อนที่แบบ projectile อ่า นึกภาพตามง่ายๆเลยครับ เวลาเราโยนลูกบาสให้ลงห่วง หรือเตะฟุตบอลข้ามสนาม ไอ้เส้นทางโค้งๆที่ลูกบอลมันลอยไปนั่นแหละครับ คือหัวใจของเรื่องนี้เลย พูดง่ายๆเลยนะครับ การเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ย ก็คือการเคลื่อนที่ของวัตถุอะไรก็ตามที่ถูกปล่อยออกไปแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันเคลื่อนที่ไปอย่างอิสระเลย โดยมีพลังแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่มายุ่งกับมัน นั่นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกที่คอยดึงมันลงมาอยู่ตลอดเวลาครับ และจุดที่มันสุดยอดมากๆเลยก็คือ แรงโน้มถ่วงนี่แหละครับ ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย คือมันจะคอยดึงวัตถุลงมาใช่ไหมครับทำให้ความเร็วในแนวดิ่งเนี่ยเปลี่ยนไปตลอด แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่นับเรื่องแรงต้านอากาศนะ มันกลับไม่ไปยุ่งกับความเร็วในแนวราบเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วนักฟิสิกส์เขาทำความเข้าใจเรื่องนี้ยังไงล่ะ เขาใช้วิธีที่ฉลาดมากเลยครับ คือแยกการเคลื่อนที่ที่ดูยุ่งๆเนี่ยออกเป็นสองส่วนที่ไม่เกี่ยวกันเลย ส่วนแรกคือแนวราบที่ความเร็วคงที่ กับอีกส่วนคือแนวดิ่ง ที่มีความเร่งคงที่จากแรงโน้มถ่วง พอจับสองอย่างนี้มารวมกันปุ๊บ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเส้นโค้งพาราโบลาสวยๆ อย่างที่เราเห็นกันนั่นเองครับ พอเห็นสมการเยอะๆ แบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไม่ได้จะให้มาแก้โจทย์เลขกัน แต่หัวใจสำคัญของมันก็คือ สมการพวกนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือวิเศษของนักวิทยาศาสตร์เลยครับ ที่ทำให้เขาสามารถทำนายอนาคตได้เลยนะว่า วัตถุจะไปตกตรงไหน ใช้เวลานานเท่าไหร่ หรือจะไปได้ไกลแค่ไหน นี่แหละครับคือพลังของคณิตศาสตร์ที่ใช้อธิบายโลกของเรา เอาละครับ จากโค้งแบบชั่วคราวของ projectile ทีนี้เราจะมาดูการโค้งแบบต่อเนื่องกันบ้าง ซึ่งก็คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมครับ ลองนึกภาพชิงช้าสวรรค์ดูสิครับ หรือดาวเทียมที่โคจรรอบโลกของเราก็ได้ นิยามของมันก็ก็ตามชื่อเลยครับ คือการที่วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ อะไรล่ะ ที่ทำให้มันยังเคลื่อนที่เป็นวงกลมอยู่ได้ เอะตามกฎความเฉื่อยแล้วเนี่ย วัตถุที่มันเคลื่อนที่อยู่ มันก็อยากจะพุ่งตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ แล้วแล้วทำไมลูกตุ้มที่เราแกว่งมันถึงไม่หลุดทำไมดวงจันทร์ถึงไม่ลอยหายไปในอวกาศ มันต้องมีพลังอะไรบางอย่างสิ ที่คอยดึงมันไว้ไม่ให้เตลิดเปิดเปิงไป และคำตอบของคำถามเมื่อกี้นี้ก็คือพระเอกที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนที่เป็นวงกลมทั้งหมดเลยครับ พลังที่มองไม่เห็นแต่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ แรงสู่ศูนย์กลางครับ ใช่แล้วครับ แรงสู่ศูนย์กลาง ชื่อมันก็บอกตรงๆเลยละ centripetal เนี่ยมาจากภาษาละตินที่แปลว่า มุ่งเข้าหาศูนย์กลาง ซึ่งก็คือหน้าที่ของมันแบบเป๊ะๆเลยครับ แล้วนี่ก็คือสูตรของมันครับ F หรือแรงที่ต้องใช้เนี่ย จะขึ้นอยู่กับ m คือมวลของวัตถุ คูณกับ v หรือความเร็วที่มันเคลื่อนที่ ยกกำลังสอง แล้วก็หารทั้งหมดด้วย r หรือรัศมีของวงกลม ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะ ก็คือยิ่งของมันหนัก ยิ่งเคลื่อนที่เร็ว หรือยิ่งเลี้ยวโค้งแคบๆ ก็ยิ่งต้องใช้แรงดึงเข้าหาศูนย์กลางมากขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยครับ เอาล่ะครับ เราเชื่อมโยงจากการขว้างบอลมาถึงของเล่นที่หมุนหมุน ถึงเวลาที่เราจะก้าวไปสู่สเกลที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับ จักรวาล แล้วอะไรล่ะถือเชือกที่มองไม่เห็นที่ผูกดาวเคราะห์ไว้กับดวงอาทิตย์ โอ้โห แล้วภาพนี้คือสุดยอดมากเลยครับ ดูทางซ้ายนะ นี่คือสูตรแรงสู่ศูนย์กลางที่เราเพิ่งคุยกัน ส่วนทางขวาคือกฎแรงโน้มถ่วงสากลของนิวตัน เห็นอะไรไหมครับสำหรับการโคจรของดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์เนี่ย แรงโน้มถ่วงมันก็คือแรงสู่ศูนย์กลางนั่นแหละครับ มันคือแรงเดียวกันเลย แค่ทำงานในสเกลที่ต่างกัน แรงที่ทำให้แอปเปิลตกใส่หัวนิวตัน ก็คือแรงเดียวกันเป๊ะๆกับที่ยึดดวงจันทร์ไว้กับโลกของเรา สุดยอดไหมล่ะครับ เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของลูกบอลลูกเล็ก ๆ หรือการโคจรของดวงดาวที่ยิ่งใหญ่ ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้กฎฟิสิกส์ชุดเดียวกันเลยครับ งั้นประเด็นสำคัญที่อยากให้จำได้จากวันนี้ ก็คือการเคลื่อนที่แบบ projectile มันถูกควบคุมด้วยแรงโน้มถ่วงที่ดึงลงมา ในขณะที่การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ย มันต้องการแรงที่ดึงเข้าหาศูนย์กลางอยู่ตลอดเวลา และในสเกลของจักรวาล แรงโน้มถ่วงนั่นแหละครับ ที่ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง นี่มันแสดงให้เห็นความสวยงามของฟิสิกส์เลยนะ ที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่ดูต่างกันสุดขั้วได้ด้วยหลักการพื้นฐานแค่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้ลองมองไปรอบๆตัวดู ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำที่พุ่งออกมาจากสายยาง โค้งของสะพานสวยๆ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเลี้ยวรถ ทั้งหมดนี้คือฟิสิกส์ของการเคลื่อนที่แนวโค้งที่กำลังทำงานอยู่ตรงหน้าเราเลย พอเราเข้าใจหลักการพวกนี้แล้ว โลกที่เคยดูธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันก็จะเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ของฟิสิกส์ที่ซ่อนอยู่ในทุกๆที่เลยครับ